บ่เข้าใจคือกันจักว่าแอวค่อยเป็นใหญ่ อาการเป็นจังเส้นอ่ะคุณแม่แล้วแล้วช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีเราก็ให้รวยก็ให้รวย
สวัสดีค่ะทุกคน Josie in USA ทักทายจากเมืองเพนซิลเวเนียสหรัฐอเมริกานะคะ ขออภัยที่หายไปนานค่ะ น่าจะเป็น2 week เนาะ <laughs> ก็นี่แหละค่ะเพื่อนๆโจซีก็เตรียมงานไทยแฟร์นี่แหละค่ะ อย่างวันนี้โจซีก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปชมบรรยากาศงานไทยแฟร์นะคะ มหกรรมอาหารไทยที่วัดไทยใกล้บ้านนะคะ วัดมงคลเทพมุนี สหรัฐอเมริกานะคะ หรือว่าวัดฟิลานะคะ วัดฟิลี่ฟิลาเนี่ยแหละค่ะเพื่อนๆโจซีก็ตื่นแต่เช้าตี 4นะคะ มาถึงวัดก็ประมาณ8โมงนะคะเพื่อนๆอ่ะฮะ ตื่นมาก็เตรียมนู่นนี่นั่นนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงวัดแล้วเนี่ยก็เป็นบรรยากาศทางเข้านะคะเพื่อนๆทางเจ้าหน้าที่นะคะ แล้วก็ทางพระท่านก็ได้จัดสถานที่นะคะ เพื่อเตรียมรอ
หลวงน้องคะ
รับคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินะคะที่อยากจะเข้ามา
อากระถางนี่มันจะพ้นไหมคะ
เที่ยว งานมาชมมาชิมอาหารหลากหลายรสชาตินะคะ
Are you speak Thai?
หลากหลายภาคนะคะ ไทยกลางใต้นะคะ อีสานแซ่บๆนะคะเพื่อนๆวันนี้ก็ เดี๋ยวโจซีจะพาไปชมบรรยากาศนะคะเพื่อนๆ คือโจซีเนี่ยตั้งแต่ ทางวัดได้เริ่มจัดงานนะคะเพื่อนๆ เมื่อ 5-6 ปีที่แล้วไม่แน่ใจว่า ปีไหนนะคะ น่าจะเป็น 5 ปี 6 ปีนี่แหละค่ะเพื่อนๆโจซีก็ได้ร่วมกับพี่โรสนะคะ แล้วก็พี่มิกเนาะเพื่อนกัลยาณมิตรรุ่นพี่ของโจซีนะคะ แล้วก็เข้ามาขาย ในการวัดเนี่ยนะคะ แล้วก็ รวบรวมเงินทำบุญนะคะ สมทบทุน เพื่อ เป็นกุศลกันทางวัดเนี่ยแหละค่ะเพื่อนๆโจซีก็เข้ามาในลานบุญแล้วนะคะนี่ก็
Hello handsome.
ท่านก็ปูพื้นนะคะ เพื่อไม่ให้มีฝุ่นมีอะไรนะคะสวยงามนะเพื่อนๆนี่ก็เป็นอาหารที่
แล้วแต่เฮา นี่โต๊ะนี่
โจซีได้นำมาขายมาให้ ทางคุณลูกค้าที่น่ารักของโจซีได้ชิมกันนะคะ เพื่อนๆว่าจะอร่อยเด็ดแค่ไหนนะคะ มีทั้งไก่ย่าง เนื้อย่าง
ย่องลูก
คอหมูย่างส้มตำนะคะเพื่อนๆข้าวหลามหลากหลายมากค่ะซุ้มอีสานของเรา ลูกค้าบอกว่าหาไม่เจอหาพี่โจไม่เจอนึกว่าพี่โจไปขายหลังวัดไม่นะจ๊ะถ้าไทยแฟร์จัด2วัน2วัน ปีหนึ่งมีเดือน June นะคะ เป็นเดือนมิถุนาแล้วก็เดือนสิงหานะคะลูกค้าที่รักจ๋า โจสีจะอยู่ข้างในนะจ๊ะอยู่ซุ้มอีสานอยู่ตรงนี้เลยค่ะ พี่รถก็ ยอกส้มตำตำส้มตำจนหัวไหล่เคล็ดนะคะ <laughs> ทุกปีนะคะ อย่างพี่มิกก็เสื้อขาวแขนกุดนะคะ ผู้หญิงตุนๆอยู่ข้างหลังก็นางก็จะย่างหมูย่างนะคะ นี่ก็จะเป็นสินค้าหนึ่งเจสีก็จะเอาข้าวหลามมาอบที่นี่นะคะ เตาพิเศษที่ตะบีถามนี่แม่สามีก็มาช่วยนะคะ แม่สามีเจสีก็แกทำงานเร็วค่ะ คือแม่สามีเนี่ยมาช่วยงานเนี่ย เหมือนกับเจสีได้คนมาช่วยประมาณ3คนนะคะแม่ก็ทำงานเร็วมาก เจสีก็ยอมแพ้แกเรื่องนี้แหละค่ะ ก็ต้องยอมแกเนาะแกก็มาช่วย พี่รถก็แล้วก็ได้พี่เสื้อเหลืองด้วยค่ะ เลขที่25เนี่ยค่ะ แกก็มาช่วยวันนี้ขอบคุณมากๆนะพี่จำชื่อไม่ได้ ถ้าพี่มาดูคลิปก็ พวกเราก็ ซึ้งน้ำใจพี่มากเลย ขอบคุณนะคะ ที่แวะเข้ามาช่วยพี่รถตำส้มตำนะคะ ลูกค้าเยอะมาก ทำไม่ทันค่ะ วันนี้ก็ บรรยากาศนะคะ ทางเวทีเขาก็จะมี เปิดเพลงสนุกๆให้คนได้แดนซ์ได้เต้นกันนะคะ แล้วมีกิจกรรมนู่นนี่นั่นให้ได้ชมได้ มีอาหารเยอะแยะหลากหลายให้ได้ชิมได้เลือกซื้อกันนะคะเพื่อนๆ มีกี่ซุ้มไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าเยอะค่ะลานบุญนี่จะกว้างมาก ภาคอีสานก็จะอยู่โซนหลังๆหน่อยนะคะ เพื่อนๆไม่ได้อยู่ใกล้เวทีมากนะคะเผื่อใครหาไม่เจอนะคะ เดือนสิงหาเจอกันใหม่นะคะเพื่อนๆ ยังไงโจซีก็ขอขอบคุณโจซีแล้วก็ พี่ๆนะคะ สามีแล้วก็แม่สามีขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ลูกค้าที่น่ารักทุกคน ที่ อุตส่าห์ตามหาโจซีจนเจอแล้วก็ เข้ามาอุดหนุนนะคะ ปีนี้ยอดของเราได้อยู่ที่ประมาณ 2,415 เหรียญนะคะ หรือคิดเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ 80,000 เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง 80,000 เท่าไหร่นะ 83,534 85 สตางค์นะคะเพื่อนๆ วันนี้อนุโมทนาสาธุกับทุกคนด้วยนะคะเพื่อนๆ ที่แวะเข้ามาอุดหนุนแล้วก็แวะเข้ามาร่วมบุญนะคะ เดือนสิงหาเจอกันใหม่นะคะเพื่อนๆ หลังจากโจสีขายของเสร็จตรงนี้นะคะโจสีก็จะ ขออนุญาตไปโยกย้ายส่ายสะโพกนะคะ บนเวทีไม่ใช่บนเวทีหน้าเวทีค่ะไปมั่วหน้าห้านค่ะมั่วหน้าห้าน <laughs> ก็เส้นมันยืดกับเส้นมันยืดโจสีก็จะ ต้องไป ยืดเส้นยืดสายก็ให้ตาบี <laughs> เฝ้าร้านให้พี่รถเฝ้าตังค์ <laughs> เจมิกไปก่อนดูนางไปโยกก่อนละ <laughs> เปลี่ยนชุดแล้วไปโยกก่อน โอเคค่ะชมบรรยากาศกันเลยจ้าเพื่อนๆจ๋า
งานบุญไม่มีใดให้ มีแต่ละพรให้สวยๆอ่านด้วยแรงบุญช่วย งานหลวงให้เพิ่มพันไม่ขาดงาน ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติเราและอย่าลืมซองขาวติดมือก็มาด้วย ขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีเราขอให้รวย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 ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีเราขอให้รวยขอให้รวยขอให้รวยขอให้ เอาขอเสียงคนอายุ 25 หน่อยเร็ว พอทราบอายุควันตาน้องเอ๋ยที่มานั่งทำตาปริบปริบ น้องอายุ30 30ทำไมยังสวย แม่ยังตึงตึงตังน้องเอ๋ยขาวดังขาวดังอมวย ยิ้มยังหวานเสียด้วยตาป่วยยังมองตาแป๋ว พอใครจะเชื่อว่าแม่คนเหนืออายุมากแล้ว30ยังแจ๋ว ถ้าแจ๋วจะจนหน้า ทีบ ที่แม่มาข้าวเนื้อตันน้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอน30โอ้ยแม่แก้มสองหยิบ30ดูสิยังสวย มากแล้ว30ยังแจ๋วน่าแจ๋วจะจนหน้า จีบ ที่แม่มา ราวเนื้อกันละน้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอน30โอ้ยแก้มสองหยิบ30ดูสิยังสวยเอา40ดูสิยังสวย50ดูสิยังสวย15ดูสิยังสวย17ดูสิยังสวย45ดูสิ ยังสวย เอา ได้ยินเสียงดังตึมตึมเอวก็คึกอยากบรรเลงอาการเป็นจังอยากเต้นเส้นเอวเข่ง แล้วเอา บ่เข้าใจคือกันจากว่าเอวคอยเป็นอย่าง อาการเป็นจังเส้นบ่เข้าใจคือกันจากว่าเอวคอยเป็นอย่าง อาการเป็นจังเส้นตามคุณแม่แล้วแล้ว ฟาดลั่นฟาดแอวมันลัก เสียงดัง ดังปัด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 แอวละดังปัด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  ก็อยากสิไป หาหมอ มีบ่นออยากแก้เส้นเดา คืออาการมันทุเลา มันสา เดาตามเสียง เพลง ทำใจ
เส้นยึดเส้นยึด
ต้องเดาไป